คบกัน ห้า ปีเพิ่งเห็นแฟนหวงนางเอกพันล้าน ยอมรับตกใจแต่ก็ปลื้ม มีโมเมนต์หวานๆฟินๆ ออกมาให้แฟนๆ ได้อมยิ้มตามอยู่เรื่อยๆ สำหรับคู่รักลุงลิงใหม่ ดาวิกา และเต๋อ ฉันทวิชช์ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันไปถ่ายแบบที่ภูเก็ต แต่ทริปนี้ทำเอาสาวใหม่ถึงกับแอบเมาท์ไม่ได้ เพราะเป็นแฟนกันมา ห้า ปีเพิ่งเคยเจอโมเมนต์ขี้หวงของแฟนหนุ่ม โดยสาวใหม่เล่าว่า คือพี่เต๋อดุมากเลยหนูตกใจ ทุกคนที่ไปกับหนูคือตกใจ ใส่ชุดว่ายน้ำแต่หาดมันไม่ private มนุษย์เป็นร้อยอยู่ในหาด เขาพยายามยืนบังแล้วบอกว่าพอแล้วได้แล้ว หน้าเขาออกเลย หนูแค่เห็นหน้าเขาก็อึ้งแล้ว ไม่เคยเห็นเขามุมนี้ เวลาเขาดุ ห้า ปีเพิ่งเห็นครั้งแรก หน้านิ่งน่ากลัวกว่าหน้าคว่ำอีกนะ เขาไม่เคยห้ามเลยนะ แต่ปกติเราก็จะมี limit แต่คนเยอะเขาไม่ค่อยชอบ